สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับ STOU News ขอนำข่าวการประชุมสภาวิชาการ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสาทสืบค้า กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ รักษาการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสาขาวิชา ผู้อำนวยการสำนัก เข้าร่วมประชุม เพื่อหาแนวทางการจัดกิจกรรมอบรมเข้ม ชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพ และชุดวิชาการฝึกปฏิบัติทักษะของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จะมีมติที่ประชุมอย่างไร ติดตามได้จาก STOU News ค่ะ
คณาจารย์ นักศึกษามสธ.ที่รักยิ่งทุกคนครับ การประชุมสภาวิชาการของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มีข้อสรุปเกี่ยวกับชุดวิชาของมหาวิทยาลัยในช่วงโควิดนี้อยู่สามกลุ่ม อันแรกก็คือการอบรมเข้มมีมติแน่นอนว่าให้ทางสาขาวิชาจัดกิจกรรมออนไลน์ทดแทนไม่มีนะครับ กลุ่มอบรมประสบการณ์วิชาชีพ ทางมหาวิทยาลัยต้องการให้นักศึกษาทุกคนมาใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนที่จะสำเร็จการศึกษาในรุ่นนั้นๆ ในสาขาวิชานั้นๆ กับทั้งนักศึกษาจะได้เรียนรู้เรื่องของปรัชญาเรื่องของปณิธานของมหาวิทยาลัย เนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทางมหาวิทยาลัยโดยสภาวิชาการจึงมีมติตรงกันว่าวิชาประสบการณ์วิชาชีพในหลักสูตรปกติ จะไม่มีแบบจัดกิจกรรมเผชิญหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่าออนไลน์หรือกิจกรรมทดแทน การเสียค่าธรรมเนียมนั้น ถ้าเป็นกิจกรรมประสบการณ์วิชาชีพที่ต้องมาที่มหาวิทยาลัย ก็จะมีการเก็บค่าอาหารค่าที่พัก ตอนนี้เมื่อไม่มีกิจกรรมอันนี้ อัตราที่จะเรียกเก็บค่าอาหารค่าที่พักก็ไม่มีนะครับ อันนี้คือหลักสูตรปกติของมหาวิทยาลัยสำหรับผู้จะสำเร็จการศึกษา อีกกลุ่มหนึ่งฮะ ก็คือกลุ่มชุดวิชา เขาเรียกว่าฝึกปฏิบัติเสริมทักษะ มีอยู่สองกลุ่มที่เราอนุญาตนะฮะ ก็คือกลุ่มที่มีวิชาชีพกำกับอยู่ เพราะฉะนั้นเราจึงอนุญาตให้วิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพที่อยู่ในกลุ่มของแพทย์แผนไทยนี่ หก ชุดวิชา ที่ให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบเผชิญหน้าได้ เพราะว่า ทาง สมาคมแพทย์แผนไทยเขาอาจจะไม่รับรองถ้าเรามีเฉพาะออนไลน์ บางครั้งการเรียนรู้ต้องมีการจับการบีบการนวด แต่เรากำชับ ให้ประธานชุดวิชา ท่านประธานสาขาวิชาว่า ต้องรักษามาตรการของ สบคก็ดี ของกระทรวงสาธารณสุขก็ดี หรือของประกาศของมหาวิทยาลัยก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะ สามอย่างก็คือการหมั่นล้างมือให้สะอาด การต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Social Distancing หรือว่า Physical Distancing อันนี้ หก ชุดวิชาฮะ เราอนุญาตให้มีการเผชิญหน้าได้ ส่วนอีก สิบสอง ชุดวิชาฮะ เราให้มีการเป็นชุดวิชาฝึก ปฏิบัติเสริมทักษะนี้เป็นลักษณะของออนไลน์หรือว่า e-learning นอกจากนั้นฮะ ในเรื่องของชุดวิชาลักษณะนี้เราขอให้จัดกิจกรรมอื่นทดแทน หรือ การเรียนการสอนออนไลน์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้วางแผนแล้วก็มีการสำเร็จการศึกษาตามปฏิทินที่วางไว้เดิม ก็ขอให้ยึดในสิ่งที่ได้บอกไปนะครับว่านี่คือมติของสภาวิชาการ
เปิดความรู้ดูที่นี่ สร้างสรรค์สิ่งดีสถานีมสธ
นักศึกษาสามารถติดตามรับชมรายการเพื่อการศึกษา รายการสอนเสริมในชุดวิชาต่างๆ ได้ทางสถานี STOU Channel จานดำ พี เอส ไอ สองสี่ห้า จานแดง True Vision หนึ่งเก้าเก้า หรือผ่านช่องทาง YouTube STOU Channel อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจาก STOU News ผ่านทาง Facebook STOU Channel
รู้รักรับผิดชอบ